เปิดนาทีประวัติศาสตร์ธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือปราสาทตาควาย หลังทัพไทยเข้าตีแตกบุกยึดคืนสำเร็จ ทำงานนี้ด้านกรมศิลป์สั่งลุย เปิดแผนผังบูรณะครั้งใหญ่ ทุ่มงบเต็มที่ให้กลายเป็นแลนด์มาร์คระดับโลก โดยก็ถือว่าเป็นภาพที่งดงามและสะใจสุดๆ หลังล่าสุดครับ จากสมรภูมิรบที่กินเวลายาวนานถึง แปด วัน สุดท้ายทหารไทยเราก็ทำสำเร็จแล้ว จากเหงื่อน้ำตา เลือดเนื้อที่แลกมากับอธิปไตย ผืนแผ่นดินของเรามันคุ้มกับสูญเสีย และทหารทุกนายที่สละชีพไปนั้นไม่เสียเปล่า หลังจากที่ได้มีการอัปเดตรายงานด่วนๆว่าตอนนี้ทหารไทยยึดคืนปราสาทตาควายสำเร็จแล้ว พร้อมเชิญธงชาติไทยขึ้นเหนือพื้นที่ตาควาย เป้าหมายต่อไปยึดเนิน สามห้าศูนย์ พร้อมมีคลิปทหารไทยเฮลั่นดีใจกันทั้งกอง หลังที่สู้มาทำไม่สูญเปล่า แต่อย่างไรก็ตามครับงานนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาเขมรถึงกับอกแตกตายคาที่ หลังล่าสุดเขมรได้รีบออกมาแก้เกิ้ง อ้าง fake news ชาวเขมรอย่าเชื่อเด็ดขาดนะจ๊ะ โดยสื่อเขมรอย่าง fake news นะครับก็ได้รีบตีข่าวทันทีว่า วัดตากเบกองกำลังกัมพูชาอยู่ในการควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุด โปรดอย่าเชื่อข่าวปลอมของสื่อมวลชนไทยนะ พร้อมอ้างว่าถึงบ่ายโมงของวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ศึกวัดตาเบหรือตาควายซึ่งอยู่ภายใต้อาณาเขตอธิปไตยของกัมพูชา กองกำลังติดอาวุธกัมพูชายังอยู่ในตำแหน่งควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุด แม้ว่าทหารไทยจะยิงพระก็เป็นไปไม่ได้ พื้นที่วัดตากเบโดนทหารไทยจู่โจมตีหนักตั้งแต่วันแรกระเบิดวันละเกือบสิบครั้ง แต่ไม่สามารถล้มล้างการป้องกันที่แข็งแกร่งของกองทัพกัมพูชาได้ ในความหมายนี้ขอให้ชาวกัมพูชาทุกคนเชื่อมั่นในความกล้าหาญและความสามารถของกองทัพกัมพูชา ต่อด้านการลุกลานของกองทัพไทย ประชาชนโปรดอย่าเชื่อข่าวปลอมของสื่อมวลชนไทย เพื่อปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของแผ่นดิน กองกำลังกัมพูชายิงตอบโต้ด้วยอาวุธหนัก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พ่นใส่ทหารไทย ทำให้ไม่เข้าวัดตากเบและพื้นที่สำคัญอื่นๆของกัมพูชา ซึ่งนี่ก็คือ fake news ของเขมรนะครับแม่ เร็วเลยนะเจมารีตอแหลอย่างไว แล้วไหนล่ะหลักฐาน อย่าบอกนะว่าทหารไทยปักธงนะ เอ ไอ เบิดคำสิว่าวเลยล่ะ แต่อย่างไรก็ตามครับแน่นอนว่ายึดได้ว่ายากแล้วแต่รักษาไว้นี่สิยิ่งยากกว่า เพราะล่าสุดด้านโฆษกทัพบก เผยควบคุมตัวปราสาทตาควายได้แล้ว ส่วนเนิน สามห้าศูนย์ และบริเวณโดยรอบยังอยู่ระหว่างปฏิบัติการผบทบกำชับกำลังพลปฏิบัติอย่างรอบคอบเพื่อลดการสูญเสียที่ไม่จำเป็น โดยวันนี้ สิบห้า ธันวาคมที่กองบัญชาการกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเผยว่า ได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สองเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบว่า ปัจจุบันสามารถผลักดันทหารกัมพูชาออกจากบริเวณพื้นที่ตัวปราสาทตาควายได้แล้ว และเข้าควบคุมพื้นที่ได้แล้ว ขณะที่ที่หมายสำคัญโดยรอบ โดยเฉพาะเนิน สามห้าศูนย์ และพื้นที่สูงคมในบริเวณใกล้เคียง ยังคงอยู่ระหว่างการปฏิบัติการเข้าควบคุมพื้นที่ ตามแผนดำเนินกลยุทธ์ โฆษกกองทัพบกยังกล่าวว่า อย่างไรก็ตามฝ่ายกัมพูชาได้ตอบโต้ด้วยการใช้อาวุธทุกชนิดระดมโจมตีพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งทำลายกำลังฝ่ายไทย และพยายามช่วงชิงพื้นที่คืน ทำให้สถานการณ์ยังไม่อาจวางใจได้ และยังต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงในการปฏิบัติการ ทั้งนี้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทัพบก ได้ติดตามการปฏิบัติการสำคัญในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด พร้อมกำชับให้หน่วยที่เกี่ยวข้องปฏิบัติการด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันลดการบาดเจ็บและความสูญเสียของกำลังพลให้ได้ดีที่สุด อย่างไรก็ตามครับขณะเดียวกันล่าสุดด้านอธิบดีกรมศิลป์ย้ำทหารไทยยึดปราสาทตาควายให้ได้ ไม่ต้องกังวลซ่อมได้ โดยวันนี้เลยนะครับหลังทัพไทยยึดตาควายสำเร็จ ด้านที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากร ชี้แจงกรณีปราสาทตาควายได้รับความเสียหายจากการสู้รบว่า เป็นที่ตระหนักกันดีว่าไม่ควรมีโบราณสถานแห่งใดในโลกนี้ ได้รับความเสียหายจากเหตุสงคราม โดยเหตุนี้ประชาคมโลกหรือนานาชาติจึงมีกติการ่วมกันว่า ในการไม่ใช้โบราณสถานเป็นฐานที่มั่น หรือกองกำลังทางทหาร หรือมีการปฏิบัติการใด ๆ ในสงครามที่ใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นสำหรับปราสาทตาควายจากข้อเท็จจริงแล้ว เป็นที่ทราบกันว่ากองกำลังทหารของกัมพูชาได้ใช้เป็นที่มั่น หรือจะเรียกว่าซ่องสุมกำลังอะไรก็แล้วแต่ แต่การใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นเท่ากับกัมพูชาได้ละเลยกติกาที่เป็นที่ยอมรับกันเป็นสากล ไม่ว่าโดยสนธิสัญญาใด ๆ ก็แล้วแต่ เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็เป็นธรรมดาที่ฝ่ายไทยต้องมีการปฏิบัติการทางทหาร ซึ่งเป็นไปตามความจำเป็น โดยผลของสงครามเมื่อเป็นจุดปะทะก็อยากจะหลีกเลี่ยงความเสียหายได้ เมื่อเกิดความเสียหายแล้วก็จะถูกถามเสมอว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะสามารถฟื้นฟูบูรณะได้หรือไม่ นายพนมบุตรจันทรโชติกล่าวต่อว่า วิธีการซ่อมของกรมศิลปากรเรียกว่าเทคนิคอนัสติโลซิสซึ่งเป็นวิธีการที่เรียนรู้จากฝรั่งเศส โดยการนำลงมาแล้วกลับไปเรียงใหม่ วิธีนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วในการซ่อมปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทหินพิมาย โดยหลักการคือลื้อลงมาทั้งหลังทำผังว่าหินแต่ละก้อนตกมาจากทิศใด แล้วทำโครงสร้างใหม่ที่แข็งแรง จากนั้นนำชิ้นส่วนเดิมเข้าไปต่อประกอบ เราซ่อมปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทพิมายเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่สามารถนำหลักการคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการออกแบบต่างๆ ได้ แต่เดี๋ยวนี้มีวิทยาการ เรามีประสบการณ์ที่มากขึ้น ปราสาทตาควายขนาดเล็กกว่า ซับซ้อนน้อยกว่า ไม่มีลวดลายมาก จึงไม่เกินความสามารถของกรมศิลปากรในการบูรณะอย่างแน่นอน ขอยืนยันให้ประชาชนมั่นใจว่า ซึ่งกรมศิลปากรจะมีอำนาจบูรณะโบราณสถานได้เฉพาะโบราณสถานที่อยู่ในอาณาเขตประเทศไทยเท่านั้น หากแม้แผ่นดินที่ปราสาทตั้งอยู่ตกไปเป็นของกัมพูชา เราจะไม่มีวันได้แตะต้องหรือบูรณะโบราณสถานต่างๆ เหล่านี้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการรักษาผืนแผ่นดิน อันที่ตั้งของปราสาทเหล่านี้เอาไว้ ตราบใดที่แผ่นดินเป็นของเรา ผมมีความเชื่อมั่นว่าภายหลังเหตุการณ์สงบ เราจะสามารถฟื้นฟูและกลับมาได้ดังเดิม หรือสมบูรณ์มากกว่าเดิม โดยหลักฐานที่เราจะพบเพิ่มเติมจากการปรุงแต่งทางโบราณคดี ซึ่งเป็นวิธีการเฉพาะของกรมศิลปากร อธิบดีกรมศิลปากรกล่าวต่อว่า ดังนั้นขอเรียนว่า หนึ่ง เหตุการณ์นี้ผู้ที่ละเมิดกติกาของโลกก็คือกัมพูชา ข้อ สอง ไทยใช้ปฏิบัติการทางทหาร เพื่อการรักษาไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยของไทย ข้อ สาม ผลจากความเสียหายการสงคราม สามารถฟื้นฟูได้ด้วยการบูรณะและรักษา พร้อมกันนี้ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทหาร ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการรักษาชาติ แต่ละคนต่างทำหน้าที่สำหรับกรมศิลปากรพร้อมที่จะทำบูรณะและยืนยันว่าซ่อมได้แน่นอน
โอ้ น็อตนี่ไหมของปืนใหญ่ไหม คืออย่างบอม
มันไปปักตรงไหนวะ กำลังขึ้นธงนะครับที่ปราสาทตาควายครับ
ขอร่วมด้วยขอร่วมด้วย
ครับ
โอ้น็อตนี่ไหมของปืนใหญ่ไหม คืออย่างบอม
มันไปปักตรงไหนวะ
ไฟตกนะครับ
โอ้น็อตนี่ไหมของปืนใหญ่ไหม